เอิ้น เอา เดี๋ยวคลิปนี้พาเบิ่งอาจารย์แมนแทงหัวงานครับ แล้วยกหางบ่ ยกหางบ่ บ่ยก ยกหน่อยหนึ่ง ตำขึ้นไปซะแหม เอาไว้ให้นั่น นี่ เอาตอไว้ให้ลาวตำครับ โอ้ย ตำคอยโพดเว้ย สงสัยแนมเห็นเป็นหน้ากิ๊ก แนมเห็นเป็นหน้าเมียนี่ ตำสุดแฮงเลย ตอนนี้ถอย บ่ถอย เก็บหัวงานก่อน เอาไว้มีดลูบจักหน่อย ให้มันหาบมันเสมอกัน จังหวะนี้ถอยเดียด แล้วว่าจังได เอา รอบนี้เก็บหรือบ่เก็บ โอ้ ย่ำหาพิกัดมันบ่เด่น หื้อแนวใดก็เด่นหัวหน้า โอ้ย บ่ได้ถอยขนาดคันแท้เลย มุมมันได้ตัวนี้ เอา จั่วไป ถอยหลังเดียดออกมา จังหวะนี้หักพวงมาลัยไว้ด้านขวา แล้วแล่นไปสิไกลเติบเกือบเคิ่งงานพอดี ลาวถอยลงมาใหม่บาดนี้ ย้อนหางลงหน่อยเพื่อกาเรดาร์ แล้ววางพวงมาลัย โอ้ วางหางแล้ว หยุมพวงมาลัยตรงๆ แล้ว เหยียบจำหัวแล้วไว้เนาะ ไอ้ว่าหัวบ่ตีนสอดลงไปหากองไฮดรอลิกจังหวะ โอ้ ม่อนลอยๆ จังหวะนี้เลี้ยวไปนำ ยกไปนำ บ่หวิด คาตออยู่คา ถอยหลังเดียดออกมา เพื่อลาวสิเก็บหัวงาน จังหวะนี้ลาวสิแล่นสิไกลเติบบ่ ย้อนผานหน้าลง โย่ขี้ดินทราย ปายมาทางพี้ แล้วกาเรดาร์ เอ้า บ่เก็บหัวงานอีก ถอยมาหาผู้ถ่าย ผู้ถ่ายย่างหนีผู้ขับ ปั๊บลง แล้วเหยียบสุดแฮง โอ้ หัวบ่ตีนจนยุ่มเว้ย เอ้ย ผานก็เข้าดีซะเหลือเกิน ผาน 5 พีทีประโยชน์แทรกเตอร์นะครับ กากวางเด้ใบผาน กากวางดาว ถ้าแม่นกวางอีเกิ้งแม่นสิเข้าดีกว่านี้อยู่บ่จัก อันนี้ก็ว่ามันคักล่ะ ย่าแม่นจำค้านพุ้นอยู่ บ่ได้โฆษณาให้นะครับ เว้าเล่นเว้าหัวไปซื่อ ผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อ บ่อยากซื้อก็แล้ว เพิ่นจ่ายเงินผมจะโฆษณาครับ เพิ่นบ่จ่ายผมก็เว้าไปพอได้แล้วซื่อ เอ้า สู้ต่อ ตอนนี้คูโบต้า LC 708 รุ่นเก่าเสากลม บ่มีวางขายมือแรกเลย มีแต่มือสอง มือสาม มือสี่ มือห้า มือแปด มือ 10 มือ 12 ผู้ใดอยากได้ก็ไปเลือกหาเลือกชม ตาดีได้ตาร้ายเสีย ถ้าตาได้ร้ายได้มากก็มีเงินอีกจักเล็กจักน้อย ซ่อมเป็นตาดีคือเก่า บ่ว่าสิมาเคียงคู่กับผาน 6 246 F Heavy Plus หรือว่า 225 อีโป 226 อีโป ไถดีคือกันแล้วแต่ผู้มัก เรื่องน้ำหนักก็สิสู้ผาน 6 บ่ได้ ผาน 6 ใบ 24 บ่ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องความเบารถไถวันบ่ได้วางหางนี่ก็ต้องเป็นผาน 5 ใบ 22 ผาน 6 ใบ 22 นิ้วนี่แหละครับ ไถบ่เลิกก็ซ่างหัวอีหำมัน หญ้ามันคราวเดียวมันก็ตาย แต่ว่ากกเข้าเฮาไถเลิกมันอาจสิใจขาด อย่าไถเลิกนะครับ น้ำหนักบ่หลาย หาขอนมาง่อย หานี่มาแขวนครับ หรือว่าสิให้เมียเป็นคนง่อย เฮาไถ ถอยดากตำเข้าเงาไม้เงาไหล เฮ็ดลงไป จังหวะนี้ถอยเดียดไปแล้ว หักพวงมาลัย กาเรดา ยิ้มเป้ยเป้ย ไม่ยังล่ะ เออ ให้เมียไถอยู่บ่ ให้เมียมาไถติอ่ะ โอ้ หน้าเจ้าของไถบักงาม <laughs> หน้าเมียไถไปเลยว่าซั่น เห็นกกไม้กกไหลแล้วว่า ให้คิดพ้อหน้าเมียไว้แล้วว่า มันจะมีกำลังใจเฮ็ดงานว่าซั่น ยิงยี่ตำแหม ป้าเขาว่า โอ้ คือออกเฮ็ดไป แบบเดียวกันกับข่อยตำกกไม้ 40 ข่อยบักแฮงเด้ ข่อยคิดพ้อหน้าเมียข่อยจั่งใดบุ ทีแรกตำบ่ออกเด้ แม่เฒ่าว่าสิเฮ็ดหยังก็คิดเห็นหน้าเมียแหน่เด้อ ผมว่า ผมคิดเห็นหน้าเมียข่อยเนาะ บึ้งจึ้งอยู่กกไม้ห้วย ก็ใส่เกียร์เลย ปล่อยคาดออก ป้องใส่สัญญาณใส่ปีนเผาลงเลยเว้ยกกไม้ บ้า ข่อยว่า เออ มันดีความผู้เฒ่าว่า เอา ตอนนี้ก็ฮอมสิแล้วนะครับ เราก็สิเก็บหอบไป แล้วเราก็สิถอยแง่ทางนั้นอีกหอบหนึ่ง แล้วก็เก็บหัวทางนี้ แล้วก็จั่งสิซ้อนคันเทื่อเดียวให้มันแล้วไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็หัวหน้าก็ยู่อัดป่องฮวกจักหน่อยเด้อ หน่อยฮวกขอนน้ำแกหน้านะ เราซ้อนคันแล้ว เรายังยู่เทื่อเดียวครับ เพิ่มความเซ็กซี่ จังหวะนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มีแต่กูยูคาละเต็มอยู่ โอ้ รถใหม่ๆ ก็จะเป็นตาเสียดายครับเนาะนี่เนาะ เอาถอยหลังเดียดออกมา โอ้ย มีง่าไม้เนี่ย เฮ็ดจั่งใด ไถเข้าไปได้บ่ ช่างแม่นคือบ่ฟันออกก็เดียวนี่ มันสิแทงคุ้มตาเอาได้
หมู่น่ะจ่มว่าง่าไม้มันเกลียด
น่ะ
เจอหน้าจะเข้าปาก
บ่ปากเบี้ยนเอาบ่ <laughs> แล่นตำ เออ โอ้ บ่ย้านง่าไม้ง่าไหลเด้ครับรุ่นนี้